วันนี้ควายไม่ได้กินหญ้าครับวันนี้ควายมากินน้ำเล่นน้ำ คลิปที่แล้วมีคนดู130กว่า ว่าไง โอ้ถอนหายใจ <laughs> กินน้ำเป็นไงตัวน้อยตัวน้อยมันกลัวน้ำมั้งอะ
อืมมันก็นอน
ก็ดูไหมดูขามันนี่มันยังไม่กล้าไปเลย
นอนแล้ว
บอกมันดูแม่มันเรียนแบบ มันร้อนมั้ง เนอะ วันนี้ดูควายมันร้อนเช่นน้ำนอนหงายแล้วนอนหงายนอนหงาย ทำเป็นเอ็นคิดถึงนี่นะดูเวลาก็ดูคลิปช้าง ไม่กล้าลงไปใกล้ว่ะ กลัวมันโมโหมันหงุดหงิด แล้วเมื่อไหร่มันขึ้นอ่ะ
แป๊บเดียว ไม่นาน
มันขึ้นเองหรือเรียกต้องเรียกมัน
ขึ้นเอง
กินผักโป่ง กำลังกินผักโป่งครับนะ กินผักบุ้งไหมผักบุ้งอ่ะ ลูกมันไม่เหมือนยังไม่กล้ากิน ดูแม่มันกินนำแล้ว ดูควายตัวลูก ยังไม่กล้ากิน เขาเริ่มออกมาได้สักคืบหนึ่งแล้วตัวน้อย ไม่กล้าลงไปถ่ายใกล้ๆกลัวมันขวิดเอาเดี๋ยวมันโมโห ลงไปอีกสักหน่อยดีกว่า มันจะโมโห เชือกติด หนุกหนานหนุกหนาน อร่อยเหรอกินใหญ่เลย
เดี๋ยวรอหมด
อร่อยแล้วหนู
รอหมด อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอหมดสัญญาอบต.
ตัวน้อยตัวน้อยกินใหญ่เลย
ใช่
อร่อยไหม
ฮะ
โอเคครับผม
ทำไมหยุด
ดูความน่ารักของควาย ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามกันให้กำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณครับ